าพูดไม่ถูกใจเถอะเครียดเลยความจริงมันถูกใจเต็มทีแล้วเราไม่รู้จักใจไม่รู้จักหลุกไม่รู้จักรีกนั่นเองคนจะ่าคนอื่นพูดเลยไม่ถูกใจมันพูดหลงความจริงมันทูกใจที่สุดแล้วเกี่ยวตําตึบแน่นอกแน่นใจขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้จักว่าถูกใจไม่ถูกใจพูดตามเขามาเท่านั้นเองดังนั้นคนที่พูดแล้วไม่ไม่ถูกใจนี่ยคนน <c ues subway> ั้นพูดผิดหลวงพ่อพูดจริงจริงเอาสมมติเราหลวงพ่อจะจับอันนี้นะไม่ถูกมันก็ไม่ติดนี่พอได้ถุกปุ๊บมันติดเข้ามันททันเลย ที่คนอื่นพูดให้มาเราไม่พอใจนะอย่าไปว่าไม่ถูกใจมันทูกใจเราแล้วสินะคิดท,ทิ้มทันทีเลยเนี่ยท่านว่าอย่างนั้นอันนี้ก็เหมือนกันคนเนี่ยก็เหมือนกันมีคนมาพูดให้เราเราไม่ได้มองใจเราเลยวิ่งไปเลยก็ตามกันเครึ่งทางเนี่ยมันเป็นยังไงตามกันคนใดไม่ดีก็โลมลงทันนั้นเองอันนี้จะหแบ่งทางไว้เขามาข้างซ้ายเราต้องไปข้างหัวเขามาข้างขวัวเราต้องหลบไปข้างซ้ายอย่าไปชนกัน ก็จิตใจก็สบายเท่านั้นเองคนตัวอยู่เหนือโลกทํางานโดยไม่มีทุกข์ทันว่าอย่างนั้นเดี๋ยวนี้เราทุกข์เพราะเรื่องอะไรเพราะเราไม่รู้จักหลบไม่รู้จักรลีกมันทุกข์ใจพอได้ย่างไปก็ตํากันชนกันก็เลยมีบาดมีแผลขึ้นมามีรอยลาวขึ้นมาไม่รู้จักกดไม่รู้จักยาคนเมื่อไม่รู้จักกดไม่รู้จักยาเรือมันก็แตกกลางวังผลนที่สุดน้ำก็ท่วมหัวหายใจแล้วก็ตายไปเลย หลวงพ่อจึงพยายามพูดให้พวกเราเข้าใจว่ารีบพายเข้าไปใกล้ๆจะฟังรีบพายไปคาว่าพายไปกับมาถึงว่าเด็กจังหวะให้มากเดินจม่กให้มากหลวงพ่อว่าองนโคมหมายเฮ็ดจังหวะให้มากเดินจมกกให้มากให้มันรู้สึกตัวตื่นตัวรู้สึกใจตื่นใจอา่าไปโลเลคนอื่นจะเล่นกว่า้างเขาไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของเราทําคนรู้สึกตัวเท่าน,นั้นมันคิดปุ๊บอ่ะแล้วไปเรียกว่าอนัตตา,ยยาทางธรรมนั่นไว่าทุกต้องกําหนดรู้มากําหนดตัวรู้อันนี้นี่แหละ สมุทยัยต้องละมันขึ้นมาปุ๊บเรามาทําตัวนี้จังหวะมันจะวางของคิดมันตัวเลยไม่ได้ปรุงไปเลยมักต้องจเจริญทํามากๆนี่โลดทำ้เไรจะรู้ได้ทุกคนไม่ยกเว้นเลยเรื่องนี้เพราะมันมีในคนดังน,น,นั้นจึงว่าทำคมรู้สึกตัวตื่นตัวทำคมรู้สึกใจตื่นใจให้มากการพูดการคุยกันนั้นหลวงพ่อเข้าใจเนี่ยนึกว่า เรียนรู้มามากแล้วนี่อยู่ที่นี่ถ้าถามเป็นตัวบุคคลนะ่ะหลวงพ่อเขาดว่าปริญานปีนี้คงจะน้อยว่าจะเป็นปริญาโทมากหรือปริยาเอกก็ยังมีมากอยู่นะอยู่ที่นี่ถ้าสงองค์เจ้าก,ก็เหมือนกันคงจะเป็นนักทำตีนักทำโทนนักทำเอกเป็นขนั้นหรือบางคนอาจจะได้เรียนบาลีเป็นมาหาประโยคสามประโยคสีห้าหกไปกวมี ดังนั้นการพูดการคิดเนี่ยมันไปติดตำลาเลิกซะเลิกคมหลังที่เราจํามานะเลิกเอาวางไว้ก่อนเมื่อเรายังไม่เลิกคมหลังเรายังไปจําคําพูดที่มันมีอยู่ในตำลาตำราหน้าบรรทัดที่เท่านั้นเท่าน,นี้อันนั้นไปติดอยู่บนออกจากตัวเราไปทั้งหมดเลยมันเลยไม่รู้สึกตัวมันไม่มีสัญญาเข้ามาแล้มันมีสัญญาไปจําตัวหนังสือโน่นอยู่บรรทัดที่เท่านั้น หน้าที่เท่านี้มันไม่ใช่จปินขันญานอันนั้นแหละท่านผู้ลูกเราว่าอวิชชาไปว่าไม่รู้เป็นคมลูกของอาวิชชาไม่ใช่เ็็นคมลูกของวิชานะอวิชชาไปว่าไม่รู้วิชาไปว่ารู้มันจป็งคาเดียวมันใกล้กันที่สุดอะไปว่าไม่วิชาไปว่ารู้มันรู้มันไม่ใช่รู้อันมันรู้ออกไปนอกตัวว่าอย่างมีก็ได้มันไม่ใช่รู้แต่มันรู้ไปรู้ไม่อยากรู้อ่โทษเป็นไม่เป็น รู้ไม่อยากรู้เนี่ยคือไม่อยากรู้ตัวเราไม่อยากไปรู้นอกตัวเราอย่างรู้ไม่อยากรู้สงบไม่อยากสงบมันมันพูดยากพูดให้มันกลับกันเพราะว่าอยากให้พวกเรากลับเข้ามาหาตัวเราหลวงพ่อเคยพูดให้ฟังโตโตอะไรที่มันห้องอยู่บ้านเราหยุดเจ๊เหรอาทับแก่โตอะไรตุ๊กแกตุ๊กแกสอนคนได้สอนปริยาเอกก็ได้ตุ๊กแก นี่ทำไมไม่รู้เนี่ยอัปแก่อัปแก่มันให้แก้ปัญหาที่เราคิดออกนอกตัวไปมันบอกอย่างนั้นเอยมนุษย์ทําไมเป็นอย่างน,านั้นบอกมันตอนแก่มันไม่พูดอย่างที่หลวงพ่อพูดไหมอัปแก่อัปแก่แกคนไปตีเป็นเลขและบัดนั้นเลขที่ออกเท่าไรเนี่ยมันเข้าใจมันคิดออกไปนอกตัวอันนั้นท่านบอกความคิดของอวิชชาไม่ใช่เป็นความคิดของวิชา ความคิดอันนั้นรู้อันนั้นเรียกว่าสัญญาไม่ใช่เป็นสัญญามันเป็นสัญญาอะไร้าไม่รู้แต่สัญญาจริงๆเนี่ยคือมันเกิดขึ้นจากกฎของธรรมชาติดังนั้นคนเรามันเข้าไปในความคิดทั้งหมดเลยมันไม่ถอนตัวออกจากความคิดไม่ว่าคนนั้นคนนี้หลวงพ่อก,ก็เหมือนกันเข้าไปในความคิดคิดไปทั้งวันทั้งคืน บางทีนอนไม่หลับโคมนึกว่าตัวเองรู้จักคิดเนี่ยมันไม่เคยรู้จักคิดมันไม่รู้คิดมันไม่รู้ความคิดคิดลากเราไปโคมคิดลากเราไปเหมือนแมวกับหนูเนี่ยหนูตัวโตแมวตัวเล็กแก่แมวไม่เคยกลัวหนูพอาที่จับปุ๊บหนูมันตื่นมันก็วิ่งไปเลยแมวไม่ยอมวางหนูมันก็เลยติดความคิดเอยๆแมวมันเหนื่อยแล้วแบบวางหนูเอ้ยเอาแล้วไปแล้ว เราไปโทษแมวไปเนี่ยถือว่าทาไมจึงไม่หยุดคมคิดเนี่ยถือว่าไม่มีสติสักเราว่าไม่มีสติอยากให้มันหยุดคิดมันหยุดไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นเราต้องให้อาหารแมวให้อาหารแมวมากๆแมวไม่ได้กินอาหารกินข้าวบ้านหลวงพ่อรักข้าวกินข้าวกินอาหารมากๆแล้วมันอ้วนมันโตขึ้นมาแมวมันไม่เคยัวหนูเลย แต่ตัวเล็กมันก็ไม่เคยกลัวโตมันก็ไม่เคยกลัวพอดีหนูออกมาแมวกระโจนปุ๊บจับอย่างแรงหนูซอกตายคาที่เลยความของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเรามีสัญญาจริงๆแล้วนี่พอดีชิโคหน้าออกมามันจะบปุ๊บจับปุ๊บผมทิะเลยไม่ไปได้เด้วอันนั้นตัวอวิชาสัญญาตัวนั้นจะไม่ดึงไปแลว้วบ้างเนื่อว่าสัญญาเนี่ยให้รู้จักสัญญาเป็นความหมายรู้จําได้ทันวันอย่างนี้มาแล้วมีเห็นในนะันห่อสัญญาอันนั้นทันว่ายอย่างนั้น พูดให้ฟังทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นมันก็ไม่รู้มันไม่ไปคิดกับคิดจังหวะพระวรกลิกิวโบเห็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองไม่เห็นพระพุทธเจ้าก็ไปนั่งเข้าพระพุทธเจ้าจับนั่นจับนี้เป็นคนสำหรับใจพระพุทธเจ้าอยู่นานๆเลนีพระวรกลิกิเนียหว่ราถ้าพระพุทธเจ้าควมคิดปรุงแต่งหนีไปให้คนความคิดอันนี้ท่านว่าอย่างนั้นมันคิดไปมันไม่มีเรื่องเลยหนีไปเอาทุ่งไปสิว่าอย่างนั้นก็ได้เลย หนีไปให้คนผมคิดทันเลยอันนี้เราไม่ยอมหนีมาคิดเรื่องอันนั้นคิดเรื่องอันนี้เรารู้อันนั้นนั่นมันไม่หนีจากผมคิดเด็กก็เลยไม่เห็นพระพุทธเจ้าเลยคนใดไม่เห็นธรรมคนนั้นไม่เห็นพระพุทธเจ้าจะอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าก็เส่อว่าไม่เห็นพระพุทธคือไม่เห็นธรรมนั่นเองเราไม่เห็นอันนี้เลยอันนี้เลยธรรมะาอันนี้เป็นธรรมส่วนเปลือกมันอันนี้คำว่าส่วนเปลือกมันเป็นหลวงพ่อพุธโบกากไปส่วนเปลือกมันเอาสมมติเราจะกินต้มเสียหวานเนี่ยปอกเปลือกที่ในคนตัวเนี่ยเนี่ยจะกินในมันเนี่ย อันนี้เนี่ยผมคิดเอาไม่ใช่พูดจิงพูดจริงเอาสมมติให้ดูเนี่ยพวกมันไม่เป็ดตจะกินเอาจิ้มไนอันความคิดบ้าบ้าบอบ,าบาอันนั้นมันไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้ามันความคิดไม่รู้เนี่ยอ,อันนั้นเป็นอ่ดิสกาความคิดปิดบังเร,เราเราอยู่ในถ้ำมันไม่เห็นรูปทรงของถ้ำเนี่ยเมื่อเราออกจากความคิดไม่ได้เราจะไม่รู้รูปทรงของความคิดเลย เมื่อเราออกจากความคิดได้เมื่อใดนั่นแหละเราเห็นรูกทรงของความคิดมันคิดอย่างนั้นโอ้มันคิดแล้วอันนี้แปลว่าแมวตัวใหญ่แล้วหนูออกมาปุ๊บจักอย่างแรงหนูก็ตายคาที่เลยพอได้หนูออกมาแมวจะเปุ๊บตายคาที่เลยแกะมันไม่กินแมวไม่กินหนูก็ต้องจับเพราะมันตรงกันข้ามเนี่ยเรื่องความรู้อันนี้ค้ามคิดอันนั้นมันตรงกันข้ามอยู่เสมอหลวงพ่อเปรียบให้ฟังคือคนสองคนนอนเทียงกันนะเพื่อนคนนี้คพิดงิ้งปั๊บคนนั้นก็รู้ทันที คนนี้พิชิตทิ้วตนมเลวของผมรู้ตัวนี้คือววาเลวเหนือทุกสิ่งทุกอย่างทีเดียวจึิงวะสามารถที่จะไปใกล้กับการทานาได้ทุกวิธีเลยถ้าพระเจ้าสอนคนผู้ที่ไม่รู้เนี่ยให้รู้ท่าน,นเองคนทุนที่รู้แล้วไม่ต้องเรียนก็นได้แต่ว่าอันรู้แบบที่ว่าได้ปริยาติเอกบอกหรือประโยคเก้าเนี่ยทุกแท้จะตายอันนั้นไม่ใช่รู้อันไม่ใช่รู้แบบที่พระพุทธเจ้ารู้แต่มันรู้แบบนั้น สัญญาแบบนั้นไม่ได้เป็นสัญญาแบบสัญญาพระพุทธเจ้าแต่มันมีสัญญามันมีมีผมโกชุดนีอมีสัญญาแบบโกไม่ได้มีสัญญาแบบถิ่นมีสัญญาแบบนี้นจีว่านักมวยเนี่ยไม่ใช่ได้เป็นญญเซมเปียนเพราะเรียนจากครู มีได้เป็นเซมเปี้ยนพอกขึ้นในเวทีซกเท่นนั่นเองพวกเรามาปฏิบัติธรรมะยู่นี่กเช่นกันถ้า,าไปคุยอยู่แล้วไม่ได้ซกเลยมีแต่เขาสกเอาหัวตีดินอยู่คนละเงยหน้าขึ้นมาเขาซกเอาโอ้ยไม่มีโอกาสที่จะพูดบัดนี้เอาใครจะมาพูดเราเงียบซกมันปุ๊บมันที่จะมาอยากคุยซกแล้วเนี่ยไสหลุมตาแล้วไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยไม่ต้องพูดสกใสหลุมตาผนที่สุดมึงก็อยูุ่คนเดียวได้เลย อันนี้อยู่คนเดียวไม่ได้ก็ต้องไปหาคนคุยท่านนั้นทานนี้ฟังอันนั้นอันนี้ปัญญาไม่มีแล้วการมีหูสําหรับฟังการมีตาสําหรับดูดูอะไรที่เหมาะสมไม่เหมาะสมเราก็ต้องดูได้เพราะเราแก้ไขปัญหาตัวเองการมาเจริญสติมาเจริญสมาธิมาเจริญปัญญาวิธีนี้จึงวะ ไม่เกี่ยวข้องกับวิธีการนั่งนิ่งนิ่งและไม่เกี่ยวข้องกับการนั่งหลับตาตาสําหรับดูหูสําหรับฟังเราใจเห็นด้วยตาเราเองเราได้ยินด้วยหูเราเองเราไปต้องนั่งนิ่งนิ่งคันว่าแม่นั่งนิ่งนิ่งเราจะวิ่งอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ได้มันเหนื่อยเราก็ไปมาเคลื่อนไหวโดยวิธีก็ตามเราก็ต้องมองดูสภาพการเคลื่อนไหวนนะจะนั่งนิ่งนิ่งไม่ได้คนเมื่อหยุดนิ่งเมื่อร่ก็ต้องตายเมื่อน,นั้นทันทีเลย อย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยคนหยุดนิ่งก็หมดลมหายใจก็ต้องตายเมื่อมีลมหายใจยก็ต้องมีการเคลื่อนไหวจับโน้นจับน,น,บนี้ดูนั่นดูนี้ฟังโน้นฟังน,น,งนี้ศึกษากับธรรมชาติมาจริงๆธรรมชาติมันมีให้เราศึกษากับมันจริงๆแต่เราลืมใช่ลืมธรรมชาติมันใช่ก็เลยไปศึกษาแบบใหม่ไปแบบ วัสนารรมไหนการเปิดอบรมครั้งนี้ก็ต้องสอนวิธีนี้พราะเราลักลักไม่ใช่ลักเหมือนกับคนหนุ่มคนสาวลักงานลักงานลักหน้าที่หน้าที่ของเรามีอะไรต้องพยายามทาให้สิ่งนั้นลุกลวงไปได้เรียกว่าลักการลักงานเมื่อเราไม่ลักการลักงานการงานก็จะคามือเราไว้ไม่เสร็จไม่สิ้นเป็นความทุกข์ก็ตามมาเด่นงานทางโลกหน้าที่ของพ่อพูดเนี่ย เราไปทางานห้างร้านบริษัทหรือคนทำงานอของรัฐบาลก็เช่นเดียวกันงานหน้าที่จะเสร็จวันนี้เอาพกนีนจริงทำมันค้างไว้เมื่อต่อมาข้างหน้างานข้างหน้าก็มีมาก็เลยค้างเลยความทุกข์ความ,มสับสนวุ่นวายก็ตามมาเมื่อผู้ใหญ่ติเตียนบบเนี่ยล้วก็หาว่าผู้ใหญ่ดูเราเสียแรงมนเนี่ยเป็นอยางไงแต่ความจริงผู้ใหญ่ไม่ใช่เป็นคนดูเขาดูดูเราทำงานดีไหมหรือไม่ดี เหมาะสมกับงานเรื่อยยังไปสมัครงานนะเมื่อเราไปสมัครงานนั่นอ่ะเขาเห็นว่าเรามีความรู้เขาจึงรับเอาไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรู้แล้วก็เรียนมาแล้วเนี่ยไปยังไงอันนี้ก็เช่นเดียวกันสมมุติเปรียบเทียบให้ฟังอัน,น,นอคความเป็นไทยเนี่ยมันไม่เป็นไทยแท้เด็ดนี่มันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปความเป็นไทยจี่ยังเหลือน้อยที่สุดเมื่อการนุ่ง การน,นอนการน,นั่งก็คลายคลายเกือบจะหมดไปแล้วในปีนั้นอันนี้ขออภัยพูดให้ฟังตรงๆนะเพราะว่าไหนๆเราก็จะพูดกันแล้วนะแต่จะขออภัยก็ได้ไม่ขออภัยก็ได้บ้านหลวงพ่อยังมีความเป็นไทยอยู่มากเป็นควมประเพณีอยู่มากผู้หญิงต้องนั่งผ้าเพียบใส่ผ้าถงุงเป็นอย่างบ้านหลวงพ่อไม่คมเคยนุ่งกางเกงนุ่งน้อยแต่สมัยหลวงพ่อมาสอนทําอิฐผ้าถุงทั้งนั้น กางเกงไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้มีกางเกงขันลําเข้าไปแล้วดิเนี่ยเสื้อก็ไม่รู้จักว่าเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายกางเกงก็ไม่รู้จักว่ากางเกงผู้หญิงกางเกงผู้ชายเพราะมันปะปนกันไปหมดดิเน,นี่กเเลยไม่รู้ราคาอันเดียวกันหมดเรื่องนี้จะนํามาเล่าสู่ฟังเนี่ยการนุ่งการถือบ้านหลวงพ่อจะเอาไปปะปนกันไม่ได้เขาพูดกันแต่หลวงพ่อไม่ได้เห็นรสชานี่ยบ้านนี้ภรรยากับสามีเนี่ย เวลานอนนะมีเรื่องอะไรก็ต้องนอนไปเป็นธรรมดานะบางทีเขามีหมอลำมีหมอลำก็อยากไปฟังลำด้วยเขาก็เลยจ็บอาผ้าถงผู้หญิงไปพาดบ่า,บานึกว่าเป็นผ้านึกว่าเป็นผ้าดีกวนะ่าเนี่ยเมื่อเขาในวงสังคมเขาก็ทวงเอคุณเอาผ้าถงผู้หญิงมาทำไมก็เลยอายพักพวกไปไปจับผ้าถงนั้นป้อมเขาในตัวอย่างนี้อันนี้ก็แสดงว่าปะปนมากเกินไปก็เลยไม่รู้อันนี้แหละเราต้องพยายาม พอแม่ปู่ยาตายายพ้องเราผ้าถุงผู้หญิงเอาไว้ทางนี้ผ้าผู้ชายเอาไว้ข้างนี้บ้านหลวพ่อเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ก็ปนกันแล้วดีเนียเครื่องไทยเครื่องเราแม่งก็น่าดูนะ่าชมจับก็ไม่ลหลงลืมกันเลยไม่หลงมันไม่สับสนปนเปนกันเลยต่อมาเดี๋ยวนี้ก็สับสน bem, ปนเปกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้อะไรก็เหมือนกันอันนี้เดียว่าความเป็นไทยของเราหมดนั่งพระเพียบ <leg> ไม่ได้ผู้หญิงเหมือนกันนะอันนี้ไม่ใช่พวกเรานะมามาพูดให้ฟังนะนี่นั่งพระเพียบไม่ได้ บางคนกนนั่งเก้าอี้นี่เป็นยังไงนั่งนั่งธรรมดาพื้นไม่ได้เนี่ยอันนี้หลวงพ่อได้ยินใครเล่าให้ฟังหลวงพ่อจําไม่ได้เจ้าคุณพุทธทาสอยู่ส่วนโมกคุณฝรั่งมานั่งนั่งนั่งขัดสมาธินี่ไม่เป็นเนี่ยฝรั่งเขานั่งเก้าอี้เนี่ยจาเป็นเจ้าคุณพุทธทาสจําเป็นไม่ให้นั่งเก้าอี้ให้นั่งให้นั่งขัดสมาธิฝรั่งมันลองเอาเลยมันนั่งนั่งขัดสมาธิไม่ได้เหมือนเคยนั่งเก้าอี้นี่นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้กจะบังคับให้นั่ง จำเป็นก็ต้องฝึกหัดก,กันไปหลายครั้งหลายหนอาจจะนั่งได้แต่หลวงพ่อไม่เห็นเพื่อนเราให้ฟังอันนี้ก็เช่นเดียวกันคนไทยแท้ซืบอดำลงวงสกุลดำลิขึ้นมาให้มันได้พวกเราต้องพยายามฟื้นฟูเอายุคนี้สมัยนี้ถ้าหากไม่อย่างนั้นขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของเราแท้จะหมดไปเมื่อมันขนบธรรมนีิประเพณีของพ่อแม่ปู่ย่าหมดไปควมเป็นไทยกะหมดไปจริงๆ คำว่าความเป็นไทยในที่นี่ต้องเป็นอิสระฟังกันให้ดีตอนนี้คำว่าอิสระไม่ใช่อยากทำอะไรทำไปตามใจชอบอยากพูดอะไรพูดไปตามใจชอบอันนั้นไม่ใช่คนเป็นไทยอันนั้นเรกควมเห็นแก่ตัวความเป็นไทยหมายถึงจิตใจดูเหนือความหลงผิดความเป็นไทยหมายถึง่จิตใจสะอาดจิตใจสว่างจิตใจสงบความเป็นไทยหมายถึงจิตใจไม่เศร้าหมองจิตใจสดชื่นเบิกบาน ความเป็นไทยหมายถึงปิอิสระแท้เพราะว่ากิเลสมาบร,มรมากาามาบกวนไม่ได้เช่นโทสะโมหะโลภะกิเลสตัณหาอุปทานมารบกวนไม่ได้จึงความเป็นไทยแทย้ความเป็นไทยจึงว่าไม่เศร้าหมองความเป็นไทยจึงว่ามีความสงบเรียกว่าสันติสันติเขาเรียกว่าความสงบดังนั้นความเป็นไทยก็จะค่อยตามมาตามมาตามมาทีละนิดเพราะเราแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ ที่เราแก้ไม่ได้ก็เพราะเราลืมความเป็นไทยไปจับเอาขนบธรรมเนียมประเพณีใครก็ไม่รู้เลยแล่นตามเข้าไปเขาว่าอันนั้นดีก็วว่งไปตามเขาเขาว่าอันนั้นดีก็วว่งไปตามเขาผลที่สุดผลที่มันดีปู่ย่าตายายเราสอนให้ก็เลยลืมไปบัดนี้ถ้าลืมไปแล้วจะไปศึกษาที่ไหนบดเนี่ยมันก็เลยไม่มีที่ศึกษาเหมือนกันกับศาสนาพุทธในประเทศอินเดียเดี๋ยวนี้ มีครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังว่าขนบธรรมเนียมประเพณีของพุทธศาสนาจริงๆแล้วในประเทศอินเดียก็หมดกันว่ะดังนั้นความเป็นไทยแท้บนันเดมอดไปเพราะไม่ได้ศึกษาเรื่องจิตใจจิตใจของเราเนี่ยถึงจะทํำยังไงก็ตามเราต้องพยายามให้มันเหนือความทุกข์อย่าอยู่ด้วยทุกข์อยากินด้วยทุกข อย่านั่งโดยทุกอย่านอนด้วยทุกเมื่อเรากินด้วยทุกอยู่ด้วยทุกนั่งด้วยทุกนอนด้วยทุกไปไหนมาไหนไปกับทุกเราจะทำลายทุกไม่ได้เพราะทุกมันเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนเราแล้วเมื่อเราอยู่ที่ไหนไม่มีทุกกินที่ไหนไม่มีทุกนอนที่ไหนไม่มีทุกไปไหนไม่มีทุกควมไม่มีทุกมันจะปรากฏขึ้นมาเหมือนกับแสงตะเวนเนี่ยทีแรกมันต้องมัวมันจะบ้านหลวงพระเดตะเวนจะพ้นที่ฟ้าที่เมฆว่าสัน มันขึ้นมาที่แรกมจะมองไม่เห็นนานๆก็มองขึ้นมองนคนขู่คนเขาขึ้นมามันก็มีความสว่างเต็มดวงเมือม่อไหนมีความสว่างเต็มดวงก็เหมือนกับจิตใจเราไม่ถูกสปกปรกไม่ถูกขุนมัวไม่เศร้าหมองอย่างที่พวกเรานั่งอยู่ที่นี่นะ่ะจิตใจไม่สปกปรกจิตใจไม่ขุนมัวจิตใจไม่เศร้าหมองไม่มีอันใดมารบกวนแต่เป็นบางคนนะ หนเพราะก็ไม่ไม่ได้มองเห็นจิตใจตัวเองจะรู้ดีจิตใจเราเป็นยังไงนักสนะนี่แหละมันเป็นสมบัติเป็นไทยแท้เป็นอิสระแท้โทสะโมหะโลภเข้ามาลบกกวนไม่ได้จิตใจเราจะเป็นปกติความปกตินั่นแหละท่านว่าเงียบสงบถ้าหากไม่มีปกติก็ไม่มีเงียบไม่มีสงบเรามาศึกษาของจริงที่ว่าของจริงนั้นนีจากของจริงไปไม่ได้ของจริงนั่นศึกษาต้องรู้ไม่ใช่ว่า คนนั้นศึกษาได้คนนี้ศึกษาไม่ได้ศาสนาพุทธจิงจะศึกษาได้ศาสนาคิดศึกษาไม่ได้ไม่อย่างนั้นที่หลวงพ่อพูดเนี่ยเหมือนกับที่ว่าถามสอนเช้าหรือถามเมื่อไหร่วาคนเกิดมาทุกคนต้องตายตายแน่ทีเดียวอันนี้ก็เหมือนกันทุกคนต้องศึกษาได้ค่าสนใจมันจริงๆแต่คมตายนั้นน่ะสนใจไม่สนใจก็ต้องตายเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันสนใจไม่สนใจก็มีอยู่แน่ทีเดียวคนถ้าโกรธเกลีย จิตใจเศ้าหมองอยู่ตลอดเวลาสิบสองชั่วโมงตายเลยตายเลยมันก็มีโอกาสมีจังหวะมาให้เราสบายจากพักหนึ่งแค่เราไม่เคยรู้ว่าโอ้วามสบายวามปกติจิตใจไม่สศมองจิตใจสะอาดจิตใจสว่างจิตใจสงบเป็นอย่างนี้เราไม่เคยคิดเพราะเรามองออกไปแต่ด้านนอกมองท้งการท้งงาน ย่าจึงว่าสอนให้ทุกคนศึกษาตัวเองดีพอแล้วไปทําการทํางานอยู่ที่ไหนโดยไม่เดือดร้อนนี่ว่าอยู่กับโลกไม่เป็นก้างของขอของโลกอยู่เหนือโลกไม่ใช่อยู่สัญชาตุพนอยู่เหนืออารมณ์พักพวกตออากวกาวําหนิอยู่เหนืออารมณ์พักพวกเสน็เสริญคนว่าฉันเดียว่าอยู่เหนือโลกแต่คนมันย่าอยู่ขี้ดินนี่เองแม้แต่กี่เหาะอยู่ฉัน